สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่งมอบ 9,000 โกโก้สายพันธุ์ IM1 ให้กับคุณพี่ชิน และก็คุณน้องที่ตำบลกระบอกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทพื้นที่ปลูกตรงนี้มีพื้นที่ 5 ไร่ ในจำนวน 9,850 ต้นนะครับ ตรงนี้คุณพี่ชินกับคุณน้องได้ปลูกไปได้ 2 วันช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็คือสงกรานต์ไทยปีใหม่ตั้งแต่วันที่ 13 14 และวันนี้ 15 เป็นวันที่ 3 ของการปลูกนะครับ และผมยืนอยู่กับคุณพี่ชินและคุณน้องสวัสดีครับ คุณพี่ชินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณน้องครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาสาธิตการปลูกโกโก้ที่ถูกต้องนะครับ การทำอะไรสุดแท้แต่เราเริ่มต้นในสิ่งที่ถูกต้องตามขบวนการการบริหารจัดการสวนหลังการปลูกก็จะทำให้ เกษตรกรประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เราปลูก ตามคู่มือการปลูกเทคโนโลยีการปลูกของโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีจากมหาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่มาร์คลินฟาร์มและมาร์คลินช็อกโกแลต เรามาดูกันเลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ในการปลูกเราก็จะมีอันดับแรกต้องมีต้นโกโก้ ถือจับที่นี่เลยครับเดี๋ยวฮะ ต้นโกโก้นะครับ ต้นโตแข็งแรงสมบูรณ์นะครับเนี่ยสูงขนาดประมาณเกือบ70 เซนอายุของเขาประมาณ6 ถึง 8 เดือนนะครับ ตอนนี้มาประมาณ 7 เดือนแล้วนะครับ แล้วมีสแลนล้อมรอบนะครับ เป็นสแลนบังแดดให้เขาเพราะเราปลูกแบบเชิงเดี่ยว และเรามีหลักเพื่อยึดสแลนสี่เหลี่ยมเลยนะครับ การปลูกเราอาจจะใช้สแลนบังแดดบ่ายก็ได้ แต่ตรงนี้คุณพี่ชินกับคุณน้องได้ใช้สแลนล้อมรอบเลยนะครับ หลุมตรงนี้เราได้ขุดไว้แล้ว คุณพี่ชินกับคุณน้องได้ขุดหลุมแล้วก็หมักปุ๋ยไว้เรียบร้อยแล้ว เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ รองก้นหลุมโดยใช้สารปรับสภาพคุณภาพดิน ใส่ไปก่อน1กำมือ เสร็จแล้วเราเอาปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยเม็ด ของบริษัทเราขอสงวนสิทธิ์ไว้นิดนึงนะครับ เราใส่เคล้าไปกับดินเคล้าแล้วก็กบเคล้าแล้วก็กบ เราขุดหลุมให้ได้ขนาด 50 คูณ 50 คูณ 50 กว้างคูณยาวคูณลึก เหตุผลก็เพราะว่าเราให้ รากโกโก้เดินได้ดี เราต้องขุดหลุมให้กว้างให้ลึกนะครับ และพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ มันเก่า เมื่ออดีตเคยปลูกมันใช่ไหมครับ
ครับปลูกมันสำปะหลัง
อาจจะมีเคมีอยู่บ้าง พื้นที่ตรงนี้เราก็ใส่สารปรับสภาพปรับปรุงดิน แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเคล้าไปกับดิน กลบลงไปเหมือนเดิม เราพักหลุมไว้ประมาณ 2 ถึง 1 เดือนนะครับ เราพักหลุมไว้หมดเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับ เราก็มาเริ่มปลูกนะครับ เราวัดค่าดินตรงนี้นะครับ ค่าดินเมื่อกี้นี้วัดไปหลายที่นะครับ ก็จะไม่เกิน 5.5 ตั้งแต่ 5.5 ถึง 6.5 มันจะมีค่า มาตรฐานที่ไม่เกิน ค่า pH ของดินจะไม่เกิน 5.5 นะครับถ้าสูงเกินก็ต้องปรับสภาพดินเพราะว่ามีกรดมีด่างเยอะแต่ถ้าต่ำกว่า 5.5 ก็ไม่ดีต้องปรับสภาพดินเพราะฉะนั้นแล้วค่าของดินตรงนี้นะครับ 6.5 ไหมครับ
7
7เดี๋ยวดูนิดนึงเดี๋ยวเขาอาจจะวิ่งนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงนะครับค่าของดิน
6
เท่าไหร่ครับ 6.5 ไหมครับ 6.0 นี่นะครับค่าของดินเป็นกลางนะครับ 6.0 เมื่อกี้เนี้ยมันอาจจะวิ่งยังวิ่งอยู่นะครับเราเปิดพอเราปิดไปปล่อยไว้สักพักเขาก็จะลบเขาจะหายเสร็จแล้วเราก็มาวัดแล้วตรงนี้ 6.0 ใช่ไหมครับเพราะแสงสะท้อน 6.0 นะครับค่าของดินเป็นกลางที่สุดเลยนะครับ 6.0 ค่า pH ตอนนี้เรามาดู วิธีการปลูกเราขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับตรงนี้จะปลูกนะครับเรา พักหลุมไว้เราหมักปุ๋ยอินทรีย์ไว้ในก้นหลุมนะครับประมาณ2 ถึง 1 เดือนนะครับ ถ้ามีน้ำนะครับก็อยากจะให้เปิดน้ำเนี่ยใส่ลงไปเพราะว่า ปุ๋ยเขาก็จะละลายเป็นการหมักปุ๋ยพอเขาละลายแล้วเนี่ยกล้าพันธุ์มาเราพักไว้ประมาณ 1-2 สัปดาห์เหมือนกันเราขุดหลุมไว้พร้อมเลยเราเตรียมพร้อม น้ำ เขามี ไปละลายพวกปุ๋ยเม็ดแล้วทำให้เขา พื้นดินที่เราเคล้าไปกับปุ๋ย เขาเวลาโกโก้ลงไปปั๊บเนี่ยรากเขาก็จะไปดูดอาหารได้เลยนี่ครับนี่คือการอีกวิธีการหนึ่งนะครับอีกวิธีการหนึ่งที่เราบอกว่าต้องให้ขุดหลุมเคล้าปุ๋ยอินทรีย์ไว้แล้วก็กลบหลุมไว้เหมือนเดิมตรงนี้แล้วก็ใช้น้ำลดให้ชุ่มเหตุผลเพราะว่าดินเขาจะได้แร่ธาตุอาหารมันก็ละลายจากเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่ลงไปนะครับเสร็จแล้วเราก็มาลงปลูกนะครับกล้าพันธุ์มานะครับ ก็มาลงปลูกนะครับ ลองดึงขึ้น ออกนะครับตรงนี้ นะครับและถ้ามีรากเขาโผล่มาอย่างนี้นะครับถ้าเป็นรากแก้วรากฝอย เราดึงดินออกมานะครับ ดูที่ก้นถุง นะครับ ตรงนี้ถ้ามีรากขดอยู่เราก็ต้องตัดรากออกนิดนึงนะครับจะเป็นรากแก้วรากฝอยก็ตาม ถ้าเราไม่ตัดเวลาเราไปลงนะครับเนี่ยตรงนี้นี่ครับเป็นรากที่โผล่ออกมานิดนึงนี่ครับจะเป็นรากแก้วเขาจะขดแล้วเห็นไหมฮะ เขาขดอยู่เราต้องตัดนะครับ ถ้าเราไม่ตัดเราเอาไปลงดินเลยเขาก็จะวนอยู่ก้นหลุมเขาจะไม่โต นะครับถ้าจะปลูกให้ดีที่สุด 9,000 ประมาณ5 เดือนมันโอเคไม่มีรากขด ตรงนี้ 9,000 โตมากสูงมากนะครับเราแหวกช่องเฉพาะที่จะปลูกลงไปนะครับ เราแหวกช่องนิดนึงเสร็จแล้วเราก็ เอาโกโก้ลงไม่ให้ดินเดิมหลุดจากรากนะครับ ไม่ให้หลุดออกจากกันนะครับเราประมาณนี้ไม่ฝังลึก นะครับนี่เป็นการปลูกโกโก้ที่ถูกต้องเราไม่ฝังลึกเราพูนดินขึ้นมานิดนึงนะครับตรงนี้กดลงไปนะครับ นี่ ตรงนี้บริเวณรอบๆเราอาจจะ ทำเป็นร่องเพื่อให้น้ำขังนะครับเสร็จแล้วตรงนี้มูลดินขึ้นมากดไปแบบนี้ นะครับเสร็จแล้วใช้หลักยึดครับ หลักอันนี้คุณพี่ชินไว้ประมาณเมตร 20เกือบเมตร 20นะครับใช้หลักยึดลำต้นไม่ให้ลมโยก ปึ๊บเนี่ยจะสั้นเลยครับเพราะว่าระหว่างต้นกล้าพันธุ์กับหลัก จะสูงใกล้เคียงกัน เราใช้หลักยึดนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ลมโยกเวลาลมพัดนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนฝน พายุฝนฤดูร้อนเรามัดหลวมๆนะครับเราไม่ได้มัดแน่นเพื่อ ให้เขาเวลาเขาเติบโต โกโก้เติบโตเขาก็จะได้มีแรงดันขึ้นไปถ้าไปบางคนมัดแน่นผมเห็นว่ากลัวเขาจะ มันอึดอัดนะครับไอ้ตรงนี้เรามัดหลวมๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอาฟางนะครับฟางหรือหญ้าแห้งมาคลุมบริเวณโคน ของโกโก้ปลูกใหม่ เหตุผลที่เราใช้หญ้าแห้งฟางแห้งคลุมโคนไว้แบบนี้ เวลาเรารดน้ำเรารักษาความชุ่มชื้น ของโกโก้ที่ปลูกใหม่น้ำที่ลงไปก็จะอยู่ในดินนานนะครับ ก็จะรักษาความชุ่มชื้นนะครับเสร็จแล้ว แบบนี้ ใช้หลัก ครับ หลักสี่หลักปักลงไปนะครับคุณพี่ชินกับ คุณน้องได้เตรียมสแลนไว้ใช้หลักสี่หลักเลยล้อมรอบเลยนะครับ หลักปักให้ห่างจากลำต้นประมาณ30 เซนนะครับ ขอบละ30 เซนนะครับ นะริมเลยขอบ30 เซนให้เขา มีขนาดกว้างและก็สูง เพื่อให้โกโก้เวลาเขาเติบโตแล้ว เขาจะได้โตได้สะดวกนะครับเราไม่ใช้ หลักล้อมรอบเขาแคบเกินไปนะครับ นะครับ แล้วก็หาเชือกมาผูกหัวหลักไว้ จริงๆเราต้องใช้ค้อนตอกลงไปเวลาลมโยกเขาจะได้ไม่พัดแล้วก็หลุดลงไปนะครับ ตรงนี้ เรามัดไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ฮะ นี่เป็นการปลูกโกโก้ที่ถูกต้องนะครับ เราใช้เชือกมัดนะครับทั้ง4มุมเลยนะครับ หลักนี้เราก็มาใช้ค้อนตอกให้มันแน่นลงไปนะครับ หลักควรจะมีส่วนสูงจริงๆแล้วเนี่ย150 เซนหรือเมตรครึ่ง ลงไปในดินก็ประมาณ20 เซนโผล่ขึ้นมาก็ประมาณเมตร30เมตร30อาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าโกโก้ต้นเขาสูงเขาโตเร็วนะครับถ้าเขาแตกช่อออกมาปั๊บถ้าเขาสูงกว่าสแลนแดดจะเผาแดดเผาแล้วก็จะเกิดไหม้แล้วก็ชะงักการเติบโตเพราะฉะนั้น เกษตรกรถ้ามีความพร้อมใช้หลักให้สูงไว้ประมาณเมตร80นะครับได้เลยหรือถึง2 เมตรถ้าเขาโตแล้วยังไม่แข็งแรงสมบูรณ์ก็ขยับสแลนขึ้นมานะครับอันนี้เป็นวิธีการปลูกที่ถูกต้องข้างล่างเราอาจจะเว้นช่องไว้นะครับประมาณฝ่ามือหรือ10 เซน15 เซนแล้วแต่อันนี้แล้วเราก็มีน้ำเดี๋ยวพี่ชินจะต่อระบบน้ำขึ้นมาเป็นหัว มินิสปริงเกอร์หรือหัวผีเสื้อนะครับแล้วก็เปิดทุกวันวันละ1 ครั้งแต่ถ้าฝนตกมีความชื้นเราก็ยังไม่ต้องไปรดนะครับดูที่ความชื้นอันนี้เป็นการปลูกโกโก้ที่ถูกต้องนะครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดแนะนำให้พี่น้องเกษตรกร ปลูกแบบถูกวิธีเราใช้สแลนล้อมรอบเพื่อ ป้องกันพวกโรคเพลี้ยโรคแมลงเมื่อตอนที่เขาแตกช่อแตกใบอ่อนขึ้นมาแมลงก็จะไม่มารบกวนแมลงเขาก็จะบินตรงนะครับบินตรงเขาจะไม่บินลงมาข้างล่างแบบนี้และใช้สแลนหนานะครับความหนาของเขาแดดส่องผ่าน ความหนาน่าจะประมาณ 60-70 ได้นะครับให้แดดส่องผ่านถึงเราไม่ใช้ถุงปุ๋ย หลายกลุ่มหลายบริษัทเราคงไม่ว่ากันแต่หลักการเทคโนโลยีวิธีการปลูกอาจจะแตกต่างกันบ้างถุงปุ๋ยถ้ามาล้อมรอบ แล้วประเด็นที่หนึ่งเขาอึดอัดเพราะถุงปุ๋ยเขาเล็กสอง ลมไม่พัดผ่านเหมือนเราใส่เสื้อคลุมแล้วยืนกลางแดด เขาก็จะอบและร้อนแล้วเขาจะเกิดเฉาเขาจะโตช้าเพราะฉะนั้นบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดไม่แนะนำให้ใช้ถุงปุ๋ยล้อมรอบถุงปุ๋ยบังได้แถบเดียวก็คือบังแดดบ่ายสแลนก็บังแดดบ่ายได้วิธีการนั้นนะครับแต่ถ้าถุงปุ๋ยมาล้อมรอบเราไม่แนะนำนะครับถ้าจะล้อมจริงๆ ประหยัดต้นทุนจริงๆเจาะรูให้เยอะเลยครับให้ลมระบายถ่ายเท โกโก้เป็นพืชและต้องการสังเคราะห์แสงต้องการแสงถ้าได้แสงแดดส่องผ่านสแลนไปเขาก็จะสังเคราะห์แสงเขาก็จะเติบโตและก็จะแข็งแรงสมบูรณ์เติบโตได้เร็วได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นในการปลูกที่ถูกต้องเราขอแนะนำแบบนี้ถ้าจะล้อมรอบต้องใช้สแลนห้ามใช้ถุงปุ๋ยนะครับแดดส่องผ่านถึงสังเคราะห์แสงลมระบายถ่ายเทได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการปลูกโกโก้ สายพันธุ์ IM1 ของบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้แนะนำการปลูกวิธีการปลูกเกษตรกรที่มองแล้วดูแล้วถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ เราก็สามารถเอาไปปรับใช้หรือไปใช้ในสวนของท่านที่จะคิดจะปลูกโกโก้ในระยะต่อไปในปี 64-65 ก็สุดแท้แต่ เราสามารถปรับตามความพร้อมบูรณาการได้ในพื้นที่ของท่านแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกัน คุณพี่ชินครับรู้สึกว่าเราปลูกแบบนี้มัน เป็นยังไงบ้างครับโอเคไหมครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็พร้อมครับทุกอย่างอุปกรณ์ตามที่คำแนะนำของดรครับผม
ครับผมเราก็ได้แนะนำไว้ว่าวิธีการนะเราต้องอย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วบางคนก็ประหยัดต้นทุนก็บังแดดบ่ายใช้สามเหลี่ยม
ครับ
แบบนี้ล้อมรอบก็ใช้สามเหลี่ยมได้แต่ก็ต้องให้กว้างไว้นะครับสแลนให้กว้างสแลนให้สูงนะครับเนี่ยถ้าเราดึงตึงหลักเรายึดแน่นมันก็จะ กันลมด้วยไม่ให้ลมโยกลมพัดลมเพราะอากาศช่วงนี้เป็นฤดูแล้ง คุณน้องครับ พอใจกับโกโก้สายพันธุ์ IM1 และวิธีการปลูกตรงนี้ไหมครับ
พอใจค่ะ
จริงๆแล้ว พื้นที่ตรงนี้คุณน้องเคยปลูกอะไรอยู่ครับพื้นที่นี้
ปลูกมันสำปะหลังค่ะ
ปลูกมันสำปะหลังแล้วมันสำปะหลังเป็นไงบ้างครับในแต่ละปี
ก็ แต่ละปีก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้เท่าที่ควรนะคะ
ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องรายได้
ใช่แล้วเราต้องลงทุนทุกๆปีนะคะ
ลงทุนทุกปี
ผลลัพธ์นะคะ ผลผลิตเนี่ยเราได้บางปีเราแทบจะไม่ได้กำไรอะไรเลย บางปีก็ได้บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะไม่พอเพียงพอต่อการ
ครับ ครับ
ลงทุนนะคะ ลงทุน
คือไม่คุ้มทุน
ไม่คุ้มทุน
ไม่คุ้มทุนไม่คุ้มเวลาไม่คุ้มค่า
ค่ะ
การลงทุนเพราะมันได้ปีละหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
รายได้ไม่ตอบโจทย์การลงทุนนั้นลงแล้วลงอีกลงทุกปี
ใช่ ค่ะ
เราก็ต้องค่าจ้างแรงงานคนงานต่างๆถ้าคิดแล้วจะไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เพราะฉะนั้นมองเห็นเรื่องโกโก้แล้วก็มั่นใจในเรื่องโกโก้สายพันธุ์ IM1
ค่ะ
นะครับคุณพี่ชินครับโกโก้สายพันธุ์
ครับ
IM1 ได้ศึกษามาในหลายสายพันธุ์ในหลายบริษัทในหลายกลุ่มและ IM1 เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆ สายพันธุ์โกโก้ IM1 เนี่ยผม มองดูแล้วคือศึกษามาแล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็มั่นใจ
ครับ
นะมั่นใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องของรายได้นะฮะต่อเดือน
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็มั่นใจ
ครับ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้เริ่มลงปลูกแล้วก็คิดว่า 100% ครับผมครับ
มั่นใจ 100% เพราะว่าลงปลูกแล้วในพื้นที่ตรงนี้5ไร่ก่อน 850 ต้น
ครับ ครับ 5ไร่ก่อนครับผม
แล้วมีแผนว่าจะขยายพื้นที่ไหมครับ
ครับมีแผนต่ออีก5ไร่ครับเป็น10ไร่ครับผม
แผนต่อไว้อีก5ไร่หลังจากปลูกตรงนี้ให้เสร็จก่อนให้ได้ช่วงในสงกรานต์นี้ต้องรีบปลูกเพราะว่าผลมานะครับและช่วงนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้องเกษตรกรช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ไทยนะครับปีใหม่ไทยสงกรานต์
ครับ เสร็จ 5ไร่ ครับ คนมาแล้วครับ
ปี 2564 นะครับ เราขอให้พี่น้องเกษตรกรมีความสุขความสำเร็จในช่วงปีใหม่ไทย และขอให้พ้นจากภัยโรคระบาดโควิด 2019 ให้ทุกคนปลอดภัยมีชีวิตที่มั่นคงยืนยาว ในอนาคตข้างหน้ารายได้จะเป็นที่ตอบโจทย์เป็นที่การันตีพี่น้องเองในเรื่องผลผลิตเราต้องการแน่นอน ตลาดเราเปิดกว้างมาก ตลาดเราต้องการผลผลิตเราจะส่งเสริม6,500,000 ต้น ถ้าเกินไปเราก็ไม่มีตลาดรองรับ เพราะฉะนั้นพัน IM1 ไม่ล้นตลาด6,500,000 ต้นคือ 40,000 ไร่ประมาณนี้เท่านั้น ขอให้พี่น้องเกษตรกรประสบความสุขความสำเร็จนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา และมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้นไปครับ ต้องขอบพระคุณคุณพี่ชิน
ครับ ครับ
คุณน้องเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ